สวัสดีทุกท่านครับพบก,กับผมเปิมจากช่องพ o ลิพิกกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ครับผมจะมานำเสนออุปกรณ์ยอดการขยายส่งสัญญาณนะครับที่อีลอนมาร์ยังคิดค้นไม่ได้นะฮะบ้าล้อเล่นเป็นอุปกรณ์ขยายสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านนะครับที่เคยมาแรงในรุ่นแรกและออกรุ่นสองมาก้อนน่าสนใจมากและคิดว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะมาแรงเลยทีเดียวนะครับกับเจ้าตัวนี้ครับอ่านชื่อก่อน มี Wi-Fi Range x t e n d e r AC 1200ครับผมนี่น้องน่ารักมากเดี๋ยวนี้จะมารีวิวฟังครับว่ามันมีดียังไงนะครับและมันขยายสัญญาณได้ทะลุทะลวงแค่ไหนนะครับไปชมกันครับสนับสนุนการรีวิวโดย Data Trust Power และก่อนที่จะรีวิวน้อง Wi-Fi Extender อันนี้นะครับ ต้องขออนุญาตนิดนึงฮะ Data t a s k Power ครับผมตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นปลั๊กไฟแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ Heavy Duty อ่ารับไฟได้สูงสุด3,600วัตต์นี่เขาแปะสติ๊กเกอร์บอกเลยนะครับว่ารองรับเครื่องใช้ไฟฟ้ากำลังสูงแล้วก็เป็นรูป เตาไฟฟ้าหมูกระทะครับก็คือต้องบอกเลยว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นประเภทให้ความร้อนน่ะพวกเตาอบไมโครเวฟกระทะไฟฟ้ากระทะบาร์บีคิวเนี่ยนะครับควรจะใช้ปลั๊กที่กำลังไฟสูงเคยไหมปัญหาที่แบบว่าคุณใช้ปลั๊กไฟทั่วไปในบ้านอ่ะล้างปลั๊กไฟทั่วไปธรรมดาไปเสียบเตาหมูกระทะกินกินอยู่ดับนั่นแหละฮะเป็นเพราะว่ากำลังปลั๊กไฟที่คุณใช้เนี่ยมันไม่พอตัวนี้ครับคือตัวช่วยครับที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถ กินหมูกระทะได้อ hmm. ย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอนนะฮะว่าไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวปลั๊กไฟแบบเจาะลึกแยกให้ดูอีกอันนึงก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็อย่าให้อยู่เคียงข้างนะครับจะได้อุ่นอกอุ่นใจนะครับ แล้วก็ทางด a ต้านะครับใจดีครับฝากโปรโมชั่นมาให้กับผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะก็คือเดือนนี้นะครับในวันที่19เดือน9เนี่ยก็จะมีเป็นโปรโมชั่นประจําเดือนนะครับของ Data นะฮะวันเดย์วันไพรนะครับประจําเดือนกันยายนนะครับตาลอยปะตาลอย่อกี่มันยาวตาลอยทาง Data นะครับได้จัดเซตปลั๊กไฟราคาพิเศษนะครับ999บาทนะครับ ได้ปลั๊กไฟ3ชิ้นด้วยกันนะครับแถมอะแดปเตอร์ฟรีทุกออเดอร์ด้วยครับคุ้มมากเลยฮนะและโปรโมชั่นตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้นะครับทาง Data มอบส่วนลด10%ตลอดเดือนกันยายนเลยครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อนะครับได้ทางเว็บไซต์อ e ีคอมเมิร์ซชื่อดังทั่วไปเลยนะครับทั้ง s อป p e e Lazada, JD c e n t ซ a l นะครับซึ่งในนั้นเนี่ยเขาจะมีเป็น ร้านค้าออฟฟิเชียลของนางดัตตาอยู่นะครับก็เข้าไปซื้อกันได้ครับซื้อร้านออฟฟิเชียลนะฮะจะได้ได้ของแท้ราคาดีนะครับผมโปรโมชั่นดีๆจากดัตตานะฮะแล้วก็ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นเด็ดจากทางดัตตานะครับติดตามนะฮะไลน์ออฟฟิเชียลนะครับ @datatouchpower นะครับ Facebook Instagram ครับ datatouchpower นะฮะปลั๊กไฟดัตตาครับหาซื้อได้ตาม5%คุ้มค่าชั้นนำทั่วไปนะครับเอาใหม่พูดช้าๆปลั๊กไฟดัตตาหาซื้อได้ตาม5%คุ้มค่าชั้น นำทั่วไปนะครับแล้วก็เว็บไซต์อ e ีคอมเมิร์สนะครับลักไฟคุณภาพดีผลิตโดยคนไทยนะครับใครที่อยากให้มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนผมอีกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปจากช่องพ l ลิพิกกันด้วยนะครับผมอ่ะกลับมาที่พระเอกของเราในวันนี้ครับมี Wi-Fi Range e x t e n d e r AC 2 0 0 0ครับผมนี่หน้าตาน้องเป็นหู จริงๆในกล่องเนี่ยมันจะมาแค่นี้เขาจะพับมาอย่างนี้อ่าเขาจะพับมาอย่างนี้ใช่ไหมครับคือว่าตัวเสาสัญญาณเนี่ยมันจะหมุนได้นะครับหมุนแยกกันนะฮะเผื่อว่าแบบใครเสียบแนวเสียบแนวนอนก็ได้ตั้งอย่างนี้ก็ได้เอหรือถ้าใครเสียบแนวตั้งอย่างนี้ก็อย่างนี้เออน่ารักตัวกล่องเนี่ยก็หน้าตาอย่างนี้อ่าในกล่องเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับคือ มีแค่คู่มือการใช้งานคู่มือการรับประกันแล้วก็ตัวแพ็กเกจที่ใส่มาเลยนะครับไม่ได้มีปลักหรืออะไรยุ่งยากใช้งานก็คือเหมือนเขาเน้นแบบปลักแอนเพลครับใช้งานง่ายส่วนคู่มือนเนี่ยผมแนะนําให้อ่านนะครับเพราะว่าจะได้ติดตั้งได้อย่างถูกต้องนะฮะ มาดูที่ตัวกล่องนะครับว่าเขาเขียนบอกอะไรไว้บ้างนะฮะเป็น d u a l band wireless speed นะครับก็คือรองรับทั้ง2.4 GHz กแล้วก็5 GHz ถ้าตัวรุ่นแรกนี่ที่เป็นตัวตัวรุ่นสั้นนอ,อ่าที่ว่าขายดีๆอครับอันนั้นเขาจะรองรับแค่2.4 GHz ผมก็เลยไม่ได้ซื้อมาใช้นะครับ eliminate wifi dead zone ก็คือว่าจะช่วยโซนที่อับสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านนะครับมีสัญญาณนะแล้วก็ easy installation and management ก็คือใช้งานง่ายติดตั้งง่ายนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีบอกโหมดที่รองรับงานทํางานต่างๆนะฮะด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับเป็นฉลากส่วนด้านนี้นะครับก็ไม่มีอะไร,รก็คือบอกบอกเหมือนด้านนี้แหละแต่เป็นภาษาอื่นนะฮะคู่มือครับเขาบอกว่าให้โหลดแอปนะครับชื่อแอปมี่โฮมอ่าโหลดแอปมี่โฮมครับมีทั้งใน iOS และ Android นะฮะสำหรับแอปมี่โฮมมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้เป็นน้องน้องเขียวๆนี้อ่าระหว่างที่เรารอโหลดนะครับ แน่นอนครับสิ่งนี้ต้องเสียบปลั๊กใช่ไหมฮนะและปลั๊กที่เราใช้ในวันนี้ครับเป็นปลั๊กไฟที่ดีมากๆสําหรับคนไทยทุกคนเลยนะฮะปลั๊กไฟดัตตาครับผมโอ้โหนะฮะกดสวิตช์ครับกดสวิตช์ <c oughs> ดีตั้งแต่สวิตช์เลยฮนะแล้วก็เสียบลงมปครับ ง้างน้องขึ้นมานะครับพอเสียบปลั๊กเสร็จปั๊บเนี่ยไฟจะขึ้นเป็นสีส้มฮะเห็นไหมอันนี้คือน้องกําลังบูตอยู่ก็คือกําลังเปิดอยู่แหละแนะนํานะครับก่อนที่จะใช้งานทุกครั้งนะครับหลังจากที่แกะออกมาจากกล่องเสียบปลั๊กเนี่ยให้รีเซ็ตก่อนหนึ่งครั้งครับ mm hmm. เพื่อที่มันจะได้แบบว่าเหมือนแบบบริสุทธิ์ผุดพองไม่มีการตั้งค่าฟังก์ชันใดๆแอบแฝงนะฮะก็คือดูที่พอร์ตตรงนี้ครับตรงพอร์ตแลนด้านล่างตรงนี้มันจะมี เป็นรูเล็กๆอยู่นะครับเขียนว่ารีเซ็ตนะครับเห็นไหมเอ่ยอ่าเอาเข็มจิ้มซิมครับเข็มจิ้มซิมลองไปแกะกล่กองโทรศัพท์ทุกท่านนะฮะเสียบนะฮะกดลงไปครับค้างไว้กดให้มันดังแก๊กอะ่ะมันจะดังแก๊กอืมแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะจนมันขึ้นเป็นสีส้มนะฮะก็คือว่าล้างการตั้งค่าเดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นน้องใหม่ที่เราจะมาตั้งค่าให้เป็นของเราเองนะ,ะหลังจากที่รีเซ็ตเจ้ามี Wi-Fi Lane e x กช e n d e r ac 2 0 0 2เสร็จนะครับกลับมาที่โทรศัพท์เราครับแล้วก็เปิดตัวแอปมี Home นะฮะมันจะขึ้นหน้าให้ล็อกอินก็ล็อกอินมันาะครับถ้าใครยังไม่มี Account ของเสี่ยวก็สมัครซะนะครับไม่ได้ยากหรอกอ่ามันก็จะเข้าเป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราดูที่ตัวขยะ Wi-Fi เรา wi นะฮะตอนนี้มันกระพริบเป็นไฟสีแดงอยากรู้ว่ามันกระพริบสีแดงหมายถึงอะไรในคู่มือนะครับเขาจะมีบอกด้วยว่า การกระพริบไฟแต่ละทีของตัวเนี้ยมันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ Solid Blue คือขึ้นเป็นสีฟ้าเฉยๆนะครับอันนี้พูดถึงตรงนี้นะเม็ดบนนะครับตรงนี้มันจะเขียนเลยว่า Signal ตัวเครื่องเนี่ยได้เชื่อมต่อกับตัวเน็ตเวิร์ของบ้านเราไว้แล้วถ้าขึ้นเป็นสีส้มค้างแปลว่าอยู่ในที่สัญญาณน้อยหรือว่าอับสัญญาณน,นะครับ แต่ถ้าขึ้นเป็นสีแดงค้างเนี่ยคือ Wi-Fi เนี่ยหลุดหลุดจากน้องคือน้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ในบ้านไม่ได้แต่ถ้าเกิดกับพี่เป็นสีแดงแปลว่าน้องเนี่ยพร้อมจะเชื่อมต่อแล้วนะครับให้ทำการเชื่อมต่อกดแอ d ดีไว e ฮะแล้วก็นี่มันจะเซิร์ชหาว่าแบบในระยะแวดล้อมเนี่ยมีอุปกรณ์ไหมไม่มีไม่เจอเหรอ<ม>เธอเธอเจอเราหน่อยสิไม่เจอไม่เป็นไร เลื่อนเองครับเลื่อนหาเองอ่านี่ไงมี Wi-Fi เลเซนเดอร์เอซีสองบันเซตอัพแอปนิวแอมบิไฟเออร์เน็กอ่ะชั้นรีเซ็ตแล้วโ o ลเดชันคอนเฟิร์มเน็กตัวแอปนะครับมันก็จะจับสัญญาณขึ้นโชว์ว่าไอ้โทรศัพท์ที่เราใช้เชื่อมไอ้เจ้าน้องคนเนี้ยมันเชื่อมเครือข่าย Wi-Fi ไหนอยู่ในบ้านเรานะครับก็ลองเชื่อมต่อไอ้ตัว5 GHz กก่อนอย่าให้มันแรงนะฮะก็ใส่รหัสไปนะครับเหมือนมันให้กลับมาเชื่อมที่ น้องตัวนี้อีกทีหนึง่ง x ี a ี m i r รอ e a t ี r ยวมี่รีพีเตอร์อรอรฉันเลือกนาย Bring Device c l o s e r to Router Device ไหนอะลองดูก่อนลองนั่งตรงนี้ดูก่อนอาจจะไม่ต้องเพราะว่าถ้าน้องจับติดแล้วมันก็ควรจะติดป่ะเพราะว่าน้องหน้าที่ของน้องคือเอาไปตั้งไกลๆจากตัวแม่ปล่อยสัญญาณถูกไหม ฉันน้องน้องต้องเก่งในการจับสัญญาณเราจะลองทรมานน้องดูอันนี้คือใช้งานแบบบ้านๆง่ายๆเลยคือผมไม่ได้มีความรู้เรื่องเน็ตเวิร์กเท่าไหร่นะครับก็แต่ว่าอยากให้สัญญาณ Wi-Fi ในบ้านเป็นไกลขึ้นก็ลองซื้อมาใช้ดูตัวเขานั่งบังสัญญาณแต่เหมือนที่ดูคลิปมาส่วนใหญ่เชื่อมต่อครั้งแรกจะไม่ค่อยติดกันไม่รู้ทำไมเฮ้ยติด <Yeah. S 1> ติดเฉยนะครับ เลือกเป็นอยู่ห้องอาอาเวิร์กช็อปอันนี้เดี๋ยวไปไว้ในห้องทํางานน้องมี่ตั้งชื่อว่าน้องมี่แล้วกันน้องมี่ใช่เนี่ยตั้งภาษาไทยน้องมี่น้องมี่เอาไปภาษาอังกฤษได้ไหมไม่ได้น้องมี่ไม่ทภาษาเราโอเคไง n o n g ไม่ทันแล้วอ่ะกดเน็กไปแล้วอ่ะขอโทษโอ้ยพี่๋ามันชื่อน้องมี่จริงดูเห็นว่ามันขึ้นเลย น้องมี่ oh. <c oughs> อ่าแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้คือถ้าขึ้นเป็นหน้าตางกี้คือเชื่อมต่อเยียบย้อยแยววนะฮะตัวเนี้ยจะปล่อยทั้งสองสี่กิกะเฮิร์แล้วก็ห้ากิกะเฮิร์เลยอ่าถ้าเกิดมันเชื่อมต่อสมบูรณ์เนี้ยมันจะขึ้นเป็นไฟสีฟ้าสองดวงนี้ันนี้คือแบบสมบูรณ์พร้อมใช้งานเอาไปเสียบได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่า signal source treecast house ห้า g ก็คือชื่อ Wi ไฟผมใช่ไหมแล้วก็จะบอกเลยว่าตอนนี้น้องมี่เนี่ยเชื่อมกับตัวสัญญาณ 5GHz ในบ้านผมอยู่นะฮะครั้งแรกเลยเนี่ยที่เขาตั้งไว้ให้เนี่ยนะครับที่เป็นตัวรหัสจากน้องมี่ที่ปล่อยสัญญาออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นรหัสเดียวกับบ้านเราเลยเพื่อจะได้ไม่ยุ่งยากในการใช้งานนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองมาเชื่อมดูเดี๋ยวผมเริ่มจะใช้เชื่อมจากแล็ปท็อปก่อนนะฮะอ่านี่ขึ้นมานะครับมันจะเป็นชื่อ w i f i บ้านเรา5 g แล้วก็ต่อด้วย plus ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับแปลว่า มาจากน้องมี่อุ้ยไปร้อยกว่านะฮะเขาเคมไว้ข้างกล่องว่า867สเมกสำหรับย่าน5 g h กิกะเฮิร์นะครับอย่างบ้านผมเนี่ยดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ที่1กิกะบิตเขาบอกว่าดาวน์โหลดสูงสุดได้ที่181เมกอัพโหลดอยู่ที่139มกนะครับสำหรับ 5 g ิกะที่เชื่อมต่อจากน้องมี่นะครับที่ขยายสัญญาณมาจากเราเตอร์หลักนะฮะถามว่าทําความเร็วได้ผมพอใจไหมผมพอใจเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดผมไปซื้อรุ่นที่แล้วใช่ไหมมันได้แค่2.4กิกะเฮิร์ตมันก็เร็วสูงสุดแค่แบบ70-80เมกอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยคือแบบทะลุร้อยเกือบ200เนี่ยผมโอเคสําหรับการที่จะ ใช้แบบไร้สายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยมันต่อสายแลนอยู่แล้วลองทดสอบตัวย่าน 2.4GHz กิมั่งว่าน้องจับสัญญาณมาปล่อยได้แค่ไหนนะครับปาไปครับให้ทำไม2.4แรงกว่าวะดูสนใจนะเนี่ยสนใจดูใหญ่เลยเนี่ยพอเป็น 2.4GHz มันดันได้ความเร็ว354นะครับผมแล้วก็อัปโหลดเนี่ยอยู่ที่300เมก2.4 แต่ต่อจาก 5GHz มาปล่อยถึงได้ความเร็วเร็วกว่างงไหมผมก็งงแต่ไม่เป็นไรก็จะได้รู้ว่าอ๋อถ้าเกิดจับน้องมี่เนี่ยที่ปล่อยสัญญาณเนี่ยแล้วก็ไปเชื่อมกับตัว 2.4GHz เนี่ยแปลว่ามันจะแรงกว่ามันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งครับที่ผมชอบมากก็คือว่าตรงก้นมันเนี่ยที่ว่ามีพอร์ต rj 1 5หรือว่าพอร์ตแลนเนี่ยสามารถที่จะเสียบสายแลนแล้วก็ให้น้องเนี่ยปล่อยสัญญาณจากสายแลนได้ก็คือ ไม่ต้องไปรับ Wi-Fi แล้วก็มาขยายต่อทีแต่ว่ารับตรงจากสายแลนฉีดเข้าเส้นเลือดแล้วก็ปล่อยผ่านเสาไปเลยครับซึ่งผมเชื่อว่ามันน่าจะแรงกว่ารับจาก Wi-Fi แล้วก็ปล่อยนะฮะเดี๋ยวไปทดสอบกันดูครับผม อันนี้ย้ายมาในห้องทํางานบ้างนะฮะคือต้องถ่ายมุมนี้เพราะว่าห้องทํางานรกครับยังไม่ได้เข้ากลุ่มจัดโตคอมเดี๋ยวจะลองเข้ากลุ่มจัดโตคอมแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูครับกลับมาที่เรื่อง w i f i เราดีกว่าพอย้ายมาในห้องทํางานใช่ไหมมันอยู่ไกลจากเราเตอร์ประมาณ15เมตรแล้วก็มีกําแพงหนาๆกั้นอีกนี่น้องสัญญาณขึ้นแดงเลยก็คือแบบสัญญาณอ่อนน้องแบบน้องไม่โอเคทีนี้ครับผมใช้อสายแลนตัวนี้ต่อสัญญาณจากข้างนอก ยาวมาจนถึงห้องทํางานนี้นะครับลากมาเราจะลองเอาสายแลนเนี้ยต่อกับน้องดูนะครับเข้าไปสิอ๋อผิดด้านโทษ พอเรากลับมาที่ตัวแอปใช่ไหมครับแล้วก็ให้น้องมี่เราเนี่ยเชื่อมต่อกับแอปให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าหน้าเซตติ้งน้องเนี่ยเลื่อนมาล่างสุดครับมันจะเขียนว่า AP Mode กดเข้าไปครับมันก็จะถามว่า In this mode the internet port will be used to connect to the exciting network ก็คือว่าในโหมดนี้อินเทอร์เน็ตช่องต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยจะใช้ต่อเพื่อเชื่อมต่อกับเครือข่ายภายนอก and extend it to o w i r e l e s s network แล้วก็ปล่อยมันเป็นสัญญาณไวเลสนะฮะก็กดโอเครอแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้น Running อ่าเฮ้ยเร็วมากเลยโอเคมันก็บอกแล้ว c เชน g e to EP หมดเซสโ f ล์อ่าไฟน้องกลับมาเป็นสีฟ้าแล้วก็คือสัญญาณน,น้องใสกิ้งตรง s i n n l s ซ u r c e นะครับมันจะเขียนเลยว่า Y ก็คือชั้นใช้สายนะเฟ้ยนี่มันบอกว่า Signal s t r a h คือ strong คือสัญญาณแรงอันนี้เราเชื่อมสัญญาณจากน้องมี ที่น้องมี่อยู่ใน AP โหมดแล้วนะฮะลองมา speed ทสกันอีกทีเนี่ยมาถามมา AU Human อะไรตอนนี้เนี่ยลองมาทดสอบความเร็วกันดูครับเนี่ยกำลังวิ่งอยู่ทีเนี้ยเหมือนว่าพอเป็นใน AP โหมดใช่ไหมเออมันปล่อยสัญญาณเหมือนกับตัวเาเตอร์หลักเลยเงี้ยคือตัวเาเตอร์หลักเนี่ยจะปล่อย ตัว2.4กิกะเฮิร์เนี่ยดวาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณแบบ80เมกประมาณเนี่ยเอออันนี้เป็นงงคือดาวน์โหลดพอเป็น5กิกะเฮิร์ได้เพิ่มมา10เมกนะครับอันนี้ขึ้นในโหมด AP โหมดแต่ว่าคือที่ทดสอบมันเกแล้วมันแรงอ่ะอันนั้นคือนั่งที่โต๊ะกินข้าวมันก็จะใกล้ Wi-Fi กว่าอันนี้หน่อยแต่ว่าอันนี้คือทดสอบแบบต่อสายแลนนะครับผลก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าม wi ี Wi-Fi Race X e e n d e r AC 1อ0นะครับส่วนตัวผมมองว่าเหมาะมากสำหรับบ้านที่อาจจะมีชั้น2ชั้นแล้วก็ Wi-Fi ไปไม่ถึงนะครับอยากจะขยายสัญญาณก็แนะนำนะครับซึ่งตัวเนี้ยน่าซื้อกว่ารุ่นที่แล้วเพราะว่ามันรับทั้ง2.4 GHz กแล้วก็5 GHz ราคาที่ผมได้มาเนี่ยอยู่ที่599บาท ซึ่งราคาถือว่าไม่แพงเลยโอเคมันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตัวแพงๆหรอกเพราะว่าคุณจ่ายแพงกว่าคุณก็ได้ตัวที่แพงกว่ามันก็ถูกแล้วใช่ไหมอันเนี้ยคือสมน้ําสมเนื้อสมราคาเกินราคามานิดนึงซึ่งถือว่าโอเคมากเลยทีเดียวนะครับผมใครที่เอออยากจะแนะนําผมอะไรนะครับในการรีวิวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับออกตัวก่อนว่าผมเนี่ย ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเน็ตเวิร์กมากสักเท่าไหร่นะครับตอนเรียนเนี่ยวิชาเน็ตเวิร์กเนี่ยไม่ค่อยตั้งใจนะฮะไปโฟกัสที่การประกอบคอมมากกว่านะครับก็สําหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกําลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ ฝากนะครับใครที่อยากจะหารางปลั๊กไฟดีๆมีมาตรฐานมีความปลอดภัยสูงนะครับอย่าลืม Data ครับพัลส์พาวเนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับฮัลโหลเท็กวัดสอบเอาไปถูกใจถูกใจถูกใจ <net>